ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนความเชื่อเป็นเรื่องของนานาจิตตังนะ <laughs> จะบอกให้
พวกเราเชื่อมั่นอาจารย์ไพโรจน์ไหมครับ
เชื่อพี่เถิดแม่คุณทูลห่วง น้องอย่ากลัวพี่นี้
พวกเราเป็นเพจใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะสื่อสารพาชื่อเสียงของอาจารย์ขจรกระจายไปทั่วโลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ความเชื่อเป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งเราควรเรียนรู้และทำความเข้าใจกับมัน
ถ้าเหตุการณ์ภาวะ ของเศรษฐกิจเนี่ยมันดี
ครับ
โควิดจางเจือจางไปมีผู้ทรงศีลแล้วอาจารย์ก็ยังมามอบเหรียญให้เหมือนกับมอบยัน ทุกวันเสาร์อาทิตย์เงี้ย
ส่วนใหญ่เขาให้ส่งไปที่บ้านเลย
อ๋อ
ครับเดี๋ยวนี้เขาเป็นออนไลน์
อ๋อ
เป็นออนไลน์
คือตัดกันมารวมกันซะนะ
คือเขาเรียกว่าลูกหลานขององค์พญานาคเนี่ย มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเยอะ คนที่เชื่อในองค์พญานาคเนี่ย
ครับ
เชื่อกันว่าคนที่เกิดในเมืองไทยคือลูกหลานของพญานาค แต่คนที่เขาไม่เชื่อ เขาก็เชื่ออย่างอื่นไป ครับ
ก็ความเชื่อเราจะไปว่าคนนู้นคนนี้ไม่ได้ถ้าเราเชื่ออย่างนี้คนอื่นไม่เชื่อเรื่องเขา
ครับ
หรือเขาเชื่ออย่างนู้นเราไม่เชื่อตามเขาก็ได้
เราก็อย่าไปว่าเขา
และที่เห็นอยู่เนี้ย ล้วนเป็นความเชื่อทั้งสิ้นใช่ไหมอาจารย์
ทั้งหมดเลย เป็นความเชื่อยังมีอีกเยอะนะไม่ใช่แค่นี้ นี่คือ แค่ยกตัวอย่าง หน้าสุดนี่เป็นหินเหล็กไหล เชื่อไหม อาจารย์ไม่ได้เชื่อกับเขาแล้วนะแต่ว่ามันมีคนเชื่อ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สรุปความเชื่อถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรขอรับ
มีอาจารย์ไพโรจน์ต้องมีเพจแม่นบอ
เพราะคนเข้าไม่ถึงธรรมะนะจ๊ะนะจ๊ะปัญหาจึงมี เข้าวัดไปขอหวยซะอย่างงี้ โลภโกรธหลงอย่างมากมีเมื่อไรนี่จักเห็นธรรม
โออาอูโออาโอ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่าทุกคนล้วนต่างมีความเชื่อทั้งเหมือนกันและแตกต่างกันไป I will tell you
ไปดูนู่นไหมครับ
ไปค่ะ
เย้
ตอนน้ำพระทัยของกรมสมเด็จพระเทพทำให้อาหารไหลหลั่งลงสู่อีสานใต้ด้วยโครงการทหารพันธุ์ดีนะ <laughs> จะบอกให้
ของดีเริ่มจาก
มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปลีนา ผู้ จากภาษา
ถ้าดินดี
ได้ของดี
มีราษฎรในพื้นที่ชายแดนขอพระราชทานปลานิลจิตรลดาจำนวน218ครัวเรือนเพื่อใช้ในการบริโภคสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชานุมัติให้แจกจ่ายกับราษฎรทั้ง218ครัวเรือนปัจจุบันกองกำลังสุรนารีได้เริ่มทยอยแจกจ่ายให้กับราษฎรดังกล่าวแล้ว
อันนี้ชาวบ้านทำได้แล้วเราก็ลงทุนไม่มาก ก็เลยเอาเนี้ยมาลองทำดู
เรามีความรู้ก่อน
ครับ
และลองปฏิบัติดูวันนี้เห็นผลแล้ว
ขั้นตอนปฏิบัติไปอยู่กับชาวบ้านเลยครับ
14 และ 15 ธันวาคม 63 คณะจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้เดินทางมาศึกษาดูงานศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ส่วนแยกสุรินทร์และศูนย์ผลิตภัณฑ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ส่วนแยกนครราชสีมาหน่วยได้ช่วยดำเนินการก่อสร้างบ่อเลี้ยงและแท่นเพาะพันธุ์ปลาให้กับเยาวชนในโครงการครอบครัวอบอุ่นได้ลูกหลานกลับคืนของสำนักงานคุมประพฤติศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีความสนใจจำนวน2รายได้รับความสนใจในการศึกษาดูงานและเยี่ยมชมโครงการเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลในครอบครัวและชุมชนจากญาติทหารใหม่ประชาชนนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมาก
ข้างหน้าเข้มแข็งเพราะ
ข้างหลังแข็งแรง
ในน้ำยังต้องมีปลาในนายังต้องมีข้าวและพืชพันธุ์ธัญญาหารอื่นๆเพื่อบริโภคครับ
ถึงอยู่ชายแดนแต่
ดี ข้าวดี น้ำดี พืชผักดี
ที่ท่องเที่ยวเขาก็มากมีอยากชวนน้องคนดีไปเที่ยวเขาใหญ่ ลำตะคองลองถึงฝั่งโขงนวลน้องชมยงเจ้าจะชื่นใจถ้าน้องเจ้าเบื่อเมืองกรุง ไปดูพนมรุ้งปราสาทหินพิมาย ผ้าไหมตีนจกแพรว่างามจริงหนอแก้วตาจะหามาให้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอเชิญท่านไปเยี่ยมยนโครงการทหารพันธุ์ดีที่สุรินทร์เต็กน่องปรับออยเดง คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร